สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Araya Psk นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิปแบบตื่นเช้านะคะ ซึ่งตอนแรกตั้งใจว่าจะตื่นหกโมงครึ่งนะคะ แต่ว่าเราก็ตื่นแบบเจ็ดโมงถามว่าทำไมเราต้องมาทำคลิปอะไรแบบนี้ เพราะพอเราเริ่มมีอาการยุ่งกับชีวิตอะเหมือนเราไม่ได้แบบควบคุมอะไรได้เลยอะเราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่มีเวลาทำอะไรที่เราอยากทำเลย เราตื่นสายปุ๊บอะแปดโมงเก้าโมงทุกอย่างก็คือถาโถมแล้วอะไม่ได้ทำ YouTube เลย แต่ว่าช่วงเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเราอยากแบบตื่นเช้าๆบ้าง คือมันก็เป็นเวลาแบบ extra ที่มันไม่ได้ไปเจียดเวลาของการทำงานที่เราเคยทำอยู่แล้วนะคะ ตอนอยู่มหาลัยเราเคยตื่นแบบตีสี่ตีห้าเพื่อมาอ่านหนังสือแล้วก็แบบไปมหาลัยโดยที่เราไม่เหนื่อยเลย แต่พอเราเริ่มโตขึ้นอ่ะเราก็เริ่มขี้เกียจไงแล้วตอนนี้เรารู้สึกว่าเราหย่อนยานเกินไป เราต้องจะตื่นเช้ามาทำอะไร เราจะมาทดสอบ Buds ทู Pro นะของ Samsung ถ้าใครที่แบบเป็น Content Creator แบบอัดเสียงอัดคลิป จะพาทุกคนไปใช้ชีวิตด้วยกัน โดยใช้ Buds ทู Pro จะมีจุด moment หนึ่งที่ถ้าใครที่เป็น Content Creator จะรู้ดีนะอัดคลิปในรถเนี่ย แล้วแบบเสียงแอร์จะดังมากจนแบบหลายๆคนทัก ขนาดแบบเราใส่หูฟังแล้วอ่ะเขาก็ยังทักนะทำไมเสียงแอร์ดังมากอย่างกับเปิดประทุนจริงๆแล้วคือแบบมันใส่หูฟังแล้วมันได้แค่นี้จริง ๆ แต่อยากจะรู้ว่าเอ้ย Buds ทู Pro เนี่ยที่เขาแบบว่าราคาแรงๆนะคะพันปะมันดีแค่ไหนนะคะ สมมติแบบเราไปถ่ายแบบว่าที่ที่แบบเสียงดังๆ อันนี้ก็คือถ่ายในห้องนะคะไอ้ Buds ทู Pro กับ Samsung Galaxy Note อะไรสักอย่างนะคะ จะมาตื่นหกโมงกัน ตื่นเช้าแล้วมันจะเป็นยังไง ล่าสุดไปจี้เลเซอร์ตรงนี้มานะคะก็กำลังรักษาตัวอยู่เลยแบบหายหน้าหายตาไปนาน เพราะว่าจี้ทีนึงอะเราก็แบบรักษาตัวไปประมาณสามวันหลังจากนั้นอะคือเราแบบไม่แต่งหน้าเลยเราแบบเออไม่ทำอะไรเลย คือหน้าเราสดตลอดนะใส่แมสอย่างเดียวก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยมีความมั่นใจที่จะถ่ายคลิปถ่ายคลิปอะไรมากเท่าไหร่ แต่ว่าตอนนี้ก็มั่นใจแล้วนะคะแผลมันเริ่มหายแล้วเห็นปะเนี่ยอันเนี้ยยิงยิง ยิงยิง ยิง แต่ว่าอันเนี้ยคือยิงแล้วแต่ว่ามันไม่ออกขึ้นมาแล้วเราก็คิดว่าเออช่างมันเถอะก็ไม่ต้องไปยิงซ้ำแต่ว่าที่ยิงซ้ำอะคืออันนี้ ยิงแค่ตรงนี้อันเดียว ตรงเนี้ยตอนแรกจะไปยิงแหละแต่ว่าหมอบอกว่าเออถ้ายิงอีกอะเดี๋ยวจะเป็นแผลเป็นแล้วนะ ก็เลยแบบไม่อยากยิงให้ แต่ตรงนี้เป็นหลุมเลยไปเหมือนแบบอุกกาบาตเขาบอกให้ทาแบบอะโลเจลมันอย่างจะดีขึ้นเอง ตอนแรกเราก็แบบดูคลิปใน YouTube นะใช่ว่าคลิปใน YouTube ว่าบางคนเขาก็ตื่นตีสี่เช้ามากๆเราจะตื่นตีห้าแต่พอคิดไปคิดมาแล้วแบบเออเราอย่าฝืนสังขารขนาดนั้นเลย เราตื่นสักประมาณแบบหกโมงครึ่งก่อนดีกว่า มันก็เช้ากว่าเดิมตั้งสามสิบนาทีแล้วนะลองมา sound check ในห้องที่มันไม่มีเสียงอะไรเลยนะว่า ซัมซุงมันก็คือแบบอัดเสียงมันก็ดีอยู่แล้วนะคะ อันเนี้ยก็คือไม่ได้ใส่ Buds ทู Pro อะไรเลย ไม่ได้ใส่ไมค์อะไรเลยนะคะเศร้าอย่างหนึ่งของ Buds ทู Pro แต่อันเนี้ยเราก็ไม่ได้โทษนะว่ามันเป็น Buds ทู Pro คือคลิปก่อนที่เราอะไปรีวิว iPad Air ห้า แล้วเราก็ใส่ Buds ทู Pro นี่แหละกับโทรศัพท์ซัมซุงความเป็นจริงเราอัดเป็นชั่วโมงแบบอาจจะแบบ สามสิบสี่สิบ นาทีใช่ปะแล้วเราก็ใส่ Buds ทู Pro อย่างเงี้ยตลอดเวลาอีกวันหนึ่งอะเหมือนหูมันเป็นสิวคือเราอาจจะเหมาะกับมันเป็นยัดเข้าไปในหูอะ Morning นะคะ ตื่นเช้ามาวันนี้ก็สามารถที่จะเว่นเวอร์ได้เล็กน้อย เพราะว่าเรามีเวลาเหลือ ตื่นมาปุ๊บนะคะ เราก็จะใช้วิธีแบบ กินน้ำ เพราะว่าการกินน้ำมันจะเหมือนไปกระตุ้นกระเพาะนะคะ ว่ามีอาหารแล้วมันก็จะแบบตื่นตัวเองทำให้เรารู้สึกดีขึ้น แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่ายังไงมันก็ยังไม่ตื่นหลักๆเลยอ่ะก็คือเราต้องล้างหน้า พอล้างหน้าปุ๊บอ่ะมันก็มันก็จะตื่นเองอ่ะมันจะตื่นโดยอัตโนมัตินะล้างหน้าเสร็จปุ๊บแล้วก็พับผ้าปูที่นอนเล็กน้อยก็คือไม่ได้พับอะไรหรอกแค่ทำให้มันดูเรียบๆนะคะแล้วแม่ก็จะชมว่าโอ้โหนุ่นเดี๋ยวนี้มีการปูผ้าปูเรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็จะมาดู affirmation ที่เราหมายถึงก็คือ เป็นสิ่งที่เราแบบอยากยืนยันกับตัวเองว่าเออมันเป็นไปได้นะ สิ่งที่เราเอามาแบบ affirmation กับตัวเอง คือเราอะได้มาจากคอร์สที่ไปเรียนกับครูเงาะเกี่ยวกับการรักตัวเองและคำพูดที่เราอะแบบเคยเชื่อว่ามันเป็นไปไม่ได้ เราอยากจะแบบเชื่อใหม่ว่ามันก็มีทางเป็นไปได้นะ อย่างเช่นว่าเออความรักที่ดีมันมีอยู่จริงนะจ๊ะแล้วแบบพอเราอ่านมันอะเราก็จะรู้สึกว่าเราเหมือนมองโลกในแง่ดีมากขึ้น โชคดีมากขึ้นอะจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับเรา ถ้าเราเชื่อว่ามันจะมีแต่ว่าเราไม่ได้แบบอ่านมานานแล้ว อันนี้ก็เหมือนเพิ่งกลับมาเริ่มแบบว่าอ่าน affirmation ในยามเช้าเหมือนกัน เพราะว่าปกติก็คือตื่นสายแล้วก็ต้องรีบไปทำงานแล้ว หลังจากนั้นเราก็มาอ่านนิยายเล็กน้อยเพื่อให้เราแบบไม่รู้สึกผิดว่าเออเราซื้อมาแล้วนะ และเพื่อความแบบเป็นเกียรติกับท่านผู้ชมก็เลยอาบน้ำแต่งตัวก่อนแต่วันนี้ที่ตื่นมาก็ตั้งใจว่าเราจะมาทำคอนเทนต์นะคะ เพื่อที่แบบเออเราจะได้ลงคอนเทนต์สักที ถ้าเราไม่มีการวางแผนคอนเทนต์ของเรา มองไม่เห็นภาพว่าเราจะทำคลิปอะไรแผนเขียนออกมาเป็นตัวอักษรก่อนแล้วเราถึงจะแบบสามารถทำคอนเทนต์ได้นะเอาจริงๆมันแบบไม่ได้ทำนานนะ คือแบบห้านาทีสิบนาที แต่เราก็รู้สึกว่าเออเราแบบได้ทำมันแล้ว ที่ plan ไว้อะก็คือเราตั้งใจจะนอนเร็วแล้วแบบตื่นเช้าสัก สองถึงสาม วันต่ออาทิตย์เพราะอาทิตย์นี้ก็แบบเป็นวันที่สองแล้ว เจ็บลิ้นอะตื่นเช้าแล้วนอนน้อยเป็นร้อนในเลยอะเราจะทำไงให้ตื่นเช้าเราก็ไป research มานะคะ อย่างแรกเนี่ยคือที่เราคิดว่าน่าสนใจอะก็ เป็นผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็บอกว่าการที่เราตื่นเช้าอ่ะเราต้องมีเป้าหมาย เราจะตื่นมาทำอะไรที่แบบเราอยากทำเราจะรู้สึกว่าเราได้ทำอะไรที่เราแบบมีเวลาที่จะได้ทำในช่วงปกติที่เราตั้งใจตื่นเช้าครั้งนี้ก็เพราะว่าเราจะมาทำคอนเทนต์ YouTube นะช่วงนี้มันใกล้จะ หนึ่งพัน sub แล้วไงเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราอยากแบบว่ากลับมาทำ YouTube นิดนึง แต่ว่าปกติก็คือไม่มีเวลาจะทำเลย เพราะว่างานเข้าเรื่อยๆนะคะ แล้วมันแบบมันต้องใช้สมาธิในการแบบว่าที่จะคิดอะว่าเออคลิปนี้มันจะเป็นยังไงตอนเช้านี่แหละคือเหมาะที่สุดแล้ว เพราะว่าตอนเย็นเราก็จะอยากจะแบบ relaxation แล้วไงสองนะคะที่บอกไปก็คือการตื่นเช้า พอเราตื่นเช้าเราจะง่วงเร็วเอง แล้วอีกวันหนึ่งก็คือเราก็แค่เซตเวลาให้ตื่นเช้ามันก็จะเริ่มชินไปเองนะคะ อันที่สามคือไม่กินคาเฟอีน กินได้ก่อนก่อนเที่ยง แต่บางคนก็แบบไม่ได้มีผลต่อการนอนแต่อย่างใด ข้อที่สามคือห้ามออกกำลังกายแบบสี่ชั่วโมงก่อนนอน มันต้องนอนเร็วถึงจะแบบตื่นเช้าได้อย่างมีคุณภาพ ซึ่งตอนนี้เราก็ยังทำไม่ได้นะร้อนในอยู่เนี่ย สิ่งที่ยากคือการหยุดเล่นโทรศัพท์หรือว่าแท็บเล็ตตอนจะนอน หรือว่ามีการสวดมนต์นั่งสมาธิอันเนี้ยก็จะทำให้ง่วงอยู่นะ เพราะว่าสำหรับเราคือง่วงเลย แค่แบบสวดหน้าแรกก็ง่วงแล้วอะพูดถึงการนอนไปเยอะแล้วนะคะ มาพูดถึงการตื่นบ้างคือเราต้องเอาโทรศัพท์ไปไว้ไกลๆ พอเราไปไกลๆปุ๊บเนี่ยแบบกว่าที่เราจะเดินขึ้นมา แล้วเราก็มากดโทรศัพท์ให้มันปิดแบบเสียงแจ้งเตือนอะเราก็จะรู้สึกว่าเราเริ่มตื่นนิดนึงแหละ แต่พอเราตื่นปุ๊บอะเราจะปวดชิงช่องเนี่ยเราก็ต้องไปเข้าห้องน้ำพอชิงช่องเสร็จแล้วก็คือไปรีบไปล้างหน้า ใครที่ยังไม่ตื่นอะใช้ทริคเนี้ยเราว่าตื่นแล้วแหละ ซึ่งถามว่าแบบข้อดีในการที่แบบเราอะตื่นเช้าอะแบบหลักๆอะสามารถทำให้เราได้แบบมีเวลาอยู่กับตัวเอง จะทำงานที่มันแบบใช้สมาธินิดนึง ข้อดีของมันคือการที่เราแบบตื่นมาแบบว่าทำสิ่งที่เราแบบเอออยากที่จะทำแต่คิดว่าไม่มีเวลาทำแบบพอเราตั้งใจที่จะไปสนามบินอะไรเงี้ยเราก็ต้องตื่นเช้า แต่ว่าถ้าเราไม่ไม่ได้แบบว่าซื้อตั๋วไปต่างประเทศอะเราก็ตื่นสายไงอะไรที่มันสำคัญกับเราอะเราก็จะให้เวลากับมันเราก็จะสามารถตื่นเช้าได้ถามว่าแบบเออตื่นเช้าแล้วคือจะมีเวลาทำอะไร มันก็มีหลาย suggestion มากๆอย่างเช่น ได้วางแผนชีวิตนั่งจินตนาการ คือมันแบบไม่มีใครมากวนไงและหลังจากนี้ก็จะเป็นโมเมนต์ว่าทำไมเราถึงต้องอยากตื่นเช้าขนาดนั้น ณ วินาทีที่เราย่างก้าวออกจากห้องส่วนตัวห้องนอนของเรานั้น ทุกอย่างมันก็จะเกิดการแบบอยู่ร่วมกับสังคมช่วยแม่ทำปั่นสมูทตี้ยามเช้า คุยกับพ่อแล้วพ่อก็เปิดทีวีเสียงดังเล็กน้อยทำให้เราแบบเออไม่ต้องทำอะไรที่มันใช้สมาธิแล้ว เพราะว่าสมาธิแตกกระเจิงไปเรียบร้อยแล้วนอกจากเสียงทีวีพ่อแล้วมาฟังเสียงเครื่องปั่นน้ำปั่นแม่บ้าง
搞错了，再来。
พอได้สมูทตี้มาปุ๊บ ทุกอย่างดูเหมือนจะดูดีนะคะ เราก็เปิดไลน์ขึ้นมา อ่านไลน์กรุ๊ปของการทำงานปุ๊บ อ้าว ลูกค้าทักมานะคะ ลูกค้าสอบถามว่ามีอันนี้ในสต็อกหรือเปล่า เราก็ต้องแบบเออไปหาและไปถามพี่เขาแล้วว่าเออเราได้ทำสต็อกอันนี้ไว้หรือเปล่า
อ่ามันต้องบอกเมดเมดพี่ด้วย เมดเลยนะฟังไม่ทันเมื่อกี้
ยี่สิบสี่สิบ สามเก้าจุดห้ากับหกสิบเจ็ดจุดห้านะ
หกเจ็ดจุดห้าเราไม่มีเด้อพิมพ์เราน่ะยังไม่ได้เคยทำแล้วตัวเนี้ย อันตอนนี้เรามีแค่สามสิบเก้าอันสามสิบเก้าจุดห้าใช่เรามี
เขาจะเอาร้อยตัว
ก็เจ็ดสิบ อ่าน้องนุ่น
อืม
เดี๋ยวพอดีน้องพี่มาเอาอันนี้มาให้ ให้สั่งหินเจียพี่ได้ไหมของช่างต๊อกเจ๊งแล้วพังแล้ว
เท่าไหร่เนี่ย แพงไหมเนี่ย
ไม่รู้ไม่แพงหรอกหินเจียไม่ถึงไม่ถึงพันหรอกมั้งพี่ว่านะ
อืม
สีแดง
จ้า
จ้ะ
อันนี้ก็จะเป็นการทำงานของเราในแต่ละวัน ซึ่งเราอ่ะเป็นเซลล์ส่วนใหญ่เราก็จะทำใบเสนอราคา เออเช็คสต็อก แล้วก็เปิดบิลไปหาลูกค้าคุยกับลูกค้า แล้วก็คุยกับพนักงานว่าเออมันขาดเหลืออะไรต้องการอะไรยังไงเพิ่มเติมเพื่อการทำงานที่มันดีขึ้น ซึ่งมันก็มีอะไรให้ทำแบบอยู่เรื่อยๆอ่ะ พอเราไปทำงานปุ๊บอ่ะ เราก็รู้สึกว่าเราไม่ต้องทำอย่างอื่นละ <laughs> มันไม่ว่างแล้ว ก่อนไปทำงานแบบเลทๆก็กินข้าวก่อนแกงส้มที่ซื้อมาหลายวันกับข้าวไดโนเสาร์ ซึ่งไอ้ข้าวไดโนเสาร์มันกินกับอะไรก็คืออร่อยที่สุดในโลก ยิ่งถ้าเป็นข้าวใหม่อ่ะมันยิ่งแบบสุดๆไปเลย หลังจากนั้นเราก็ไปทำงานนะคะ นี่นะคะเราก็จะมา test drive รถปีอูสไม่ใช่ เราก็จะมาลองนะคะว่าบัตรทูโปรเนี่ยเวลามันอยู่ในรถเนี่ยมันจะได้ยินเสียงแอร์ชัดไหม ปกติมันแบบ มันจะได้ยินเสียงแอร์ชัดมากนะคะ แล้ววันนั้นที่ไปนะคะ คือแบบเราก็บอกลูกค้าไปว่านี่คือเปิดแบบเบา อันนี้เปิดแอร์แรงสุด เราก็จะทำงานไปแรง ก็จะเป็นประมาณนี้ เวลาไปทำงานก็คือ เก้าโมงสี่สิบแปด นะคะ มันก็ทำตั้งแต่อยู่บ้านแล้วแหละ เพราะว่ามันก็แบบมี iPhone ไง ก็คือการ work from everywhere นะ คือโน้ตบุ๊กมันติดไปกับรถน้องนะคะ เลยไปทำงานนิดนึง เปล่าจริงๆกะแบบไปทำงานพร้อมพ่อนะ แต่ว่าแม่ก็ไล่เรามาเพราะว่ารถอีกคันนึงเหมือนน้ำมันมันแบบหยดอะไรเงี้ย ก็เลยว่าจะใช้ปีอูสแล้วนะ เพราะว่า รถวิทย์อะคือราคาน้ำมันอะมันแพงไง มันไม่ใช่รถแบบประหยัดน้ำมันอะกับบัตรทูโปร และการไปทำงานของฉัน แล้วเราก็มากันผิดทางจนได้นะคะ วันนี้มาคนเดียวก็เลยลืม มาผิดทางแล้วแบบทางมันก็แบบสร้างอยู่แบบนี้เลย ระยองสร้างทางไม่หยุดนะคะ
Before I lose my cool, I love you even if it's
เที่ยงแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะไปกินข้าวกันที่โลตัสไปกินพิซซ่ากับพ่อ แต่ตอนเช้าก็แบบเพิ่งกินไป แต่มีคนยังไม่ไได้กินหนึ่งคน เพราะว่ามาทำงานเช้ามากๆ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ลานจอดรถของโลตัส มาบตาพุดนะคะ เพื่อให้แบบเช็คสภาพว่าปัตทูโปรของเราเป็นอย่างไรบ้าง ได้ยินเสียงแกรเล็กน้อย แล้วก็แบบมีรถสตาร์ท แต่ในนี้อาจจะไม่ค่อยมีเสียงนะคะ เออ ยังไม่ได้ล็อกเลย <laughs> บ้าจริง น้องก็ไม่ทักเลย แล้วนะคะพิซซ่า ยามเที่ยงของพวกเรา พอเราอยู่ในมาบตาพุดซึ่งเป็นแบบเมืองนิคมอุตสาหกรรมในระยองอะทุกคน มันร้อนใช่ไหม เราก็แค่ต้องการแอร์เย็นๆกับมีข้าวกินยามเที่ยงนะคะ ซึ่งที่ที่เรามาบ่อยที่สุดอะ แล้วมันก็เป็นที่กันตุยของพวกเราเลย อันนี้ก็จะมาโชว์สมรรถนะของ Samsung แซด โฟร์ ของพ่อนะคะ ที่เพิ่งซื้อมา คือเขาตื่นเต้นมากกับเออโทรศัพท์ใหม่ของเขา แล้วก็เมนูวันนี้ก็จะมีเป็นสลัดและเออไก่บาร์บีคิว ไก่บาร์บีคิวคืออร่อยมาก อร่อยแบบเหมือนเดิม ภาพหลังทำงานเสร็จนะคะ คือแบบมีการผกก่อนลงไปเล็กน้อย เดี๋ยวเราก็จะกลับไปเรียนโยคะกันต่อ ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงยี่สิบเดี๋ยวงานก็ค่อยเอากลับไปทำต่อที่บ้านด้วย ข้อดีของการนอนตื่นเช้าอีกอย่างหนึ่งอ่ะ คือตอนเราเล่นโยคะใช่ไหม แล้วมันจะมีท่าแบบเหมือนแทบจะแบบนอนแล้วอ่ะ เออ ท่าแบบพักผ่อนตอนสุดท้ายอ่ะ มันฟินมากอ่ะ แบบมันอยากนอนจริงๆ มันแบบง่วงนอน มันรู้สึกเหนื่อยกำลังดี ในหัวมันไม่ได้คิดอะไรแล้ว มันเหมือนเราใช้ชีวิตวันนี้มาแบบคุ้มค่ามากๆแล้ว เพราะว่าเราได้ตื่นเช้าไง แล้วเราก็ได้ทำหลายอย่างที่แบบ เออ เราอยากทำ เอาคลิปมาต่อกันได้ทั้งวัน มันก็เกือบจะเสร็จแล้ว รู้สึกแบบ complete ว่าฉันตื่นเช้ามาทำคลิป ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาสองทุ่มแล้ว จะบอกว่า side effect อย่างหนึ่งของการที่นอนน้อยนะคะ มันก็คือการที่เราเวลากินอะไรแล้วมันจะรู้สึกว่าเราแบบไม่อิ่มสักทีอะในทางวิทยาศาสตร์ที่เคยแบบอ่านแล้วเราเรียนมาก็คือประมาณว่าเวลาที่เราอะตื่น ไม่ใช่ เวลาที่เรานอนน้อยปุ๊บอะเหมือนสมองเรามันเหมือนจะสั่งการช้า สมมติว่าในท้องเรามันเหมือนมีสัญญาณจับใช่ป่ะว่าเออมันมีอาหารตกถึงท้องแล้วนะ แต่ว่าการที่เรานอนน้อยมันทำให้สัญญาณอะส่งไปที่สมองช้ากว่าปกติ ทำให้เรารู้สึกว่ากินเท่าไหร่แล้วก็ยังไม่อิ่มสักที แล้วเราก็จะกินต่อไป เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันก็จะตื่นสายเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้แบบนอนแปดชั่วโมงอย่างเต็มที่ เอาจริงๆคือแบบมันมีความขัดกันนะคะ ระหว่างความต้องการของเราที่แบบเอออยากจะแบบทำนู่นทำนี่หลายสิ่งอย่างมากๆแต่ก็อยากนอนด้วยให้เต็มอิ่ม แต่ถ้านอนเต็มอิ่มเราก็จะไม่ได้ทำทุกด้านที่เราอยากทำ สำหรับคลิปนี้นะคะ นุ่นก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ใครที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามไว้ให้นุ่นด้วยนะคะ ที่ช่อง Araya Psk ตรงนี้เลย แล้วใครอยากให้ทำคอนเทนต์อะไร ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ